can't get enough All the love Give me a good time feeling no, no, no I can't get enough I can't get enough I can't get enough No I can't get enough can't get enough No I can't get enough I can't get enough No I can't get enough Hello! Welcome to Troy's story This episode we are at St. Louis, Missouri this video, I made it on October 2020, and we also have two guests come with us. It's Grandpa Greg and Uncle Matt. We went to the Arts. The Arks is like a landmark of St. Louis, Missouri, and this time is still COVID 19 pandemic. We have to buy the ticket and make a reservation on the website only. Let's go see. การมาเซนหลุยครั้งนี้นะคะเป็นครั้งที่2ของครอบครัวเรานะคะเพราะครั้งแรกเนี่ยเขาปิดโควิด19เนอะไม่ได้ให้ขึ้นไปข้างบนแล้วก็มีการซ่อมบำรุงด้วยซึ่งที่นี่เป็นคล้ายๆกับอนุสาวรีใจกลางเมืองนะคะอยู่กลางดาวทาวของเซนหลุยมิสซูรีเลยถ้าเพื่อนๆอยากรู้ประวัติศาสตร์ที่แน่นอนเนี่ยแม่แนะนำให้ไปเซิร์ช Google นะน่าจะเป็นข้อมูลที่ดีกว่าแล้วก็ หลังจากที่เรามาเป็นครั้งที่สองเราก็มีโอกาสได้ขึ้นไปเยี่ยมชมข้างในข้างในก็จะเป็นพิพิธภัณฑ์ของผู้สร้างแล้วก็ตั้งแต่ประวัติตั้งแต่การเริ่มทำาดอะอาร์ชนี้เลยนะคะก็อย่างที่เห็นในวิดีโอเลยค่ะแล้วก็เราได้ขึ้นไปบนจุดสูงสุดตรงกลางตรงนั้นเลยนะตรงนั้นเพื่อชมวิวสำหรับวิวทางเมืองแล้วก็วิวอีกฝั่งหนึ่งของอิลลินอยด้วยค่ะเพราะว่าเป็นช่วงโควิด19แล้วก็ ทางพิพิธภัณฑ์นะคะเขาก็ได้จัดไกด์ให้เราแล้วก็แบ่งเป็นกรุป๊ปกรุ๊ปละประมาณ10คนเท่านั้นเองซึ่งก็จะใช้เวลาในการรอประมาณ30นาทีถึง45นาทีในการขึ้นไปข้างบนนะคะพอขึ้นไปข้างบนแล้วและนี่ก็คือวิวที่เราได้เห็นกันเลยทุกคน ฝั่งที่เราเห็นอันนี้คือฝั่งมิสซูรีนะคะแล้วข้ามไปอีกฝั่งนึงก็คือฝั่งอิลลินอยนั่นเองซึ่งก็เป็นวิวที่แบบสูงมากๆสำหรับเมแล้วก็ขอโทษด้วยที่ไม่ได้ถ่ายคลิปวิดีโอตอนขึ้นให้ดูเพราะว่ามันเป็นลิฟที่แคบมากที่สามารถนั่งได้แค่4คนแล้วเราเป็นคนขี้กลัวอยู่แล้วด้วยอ่ะมันก็เลยไม่ได้ถ่ายคลิปวิดีโอในช่วงนั้น เขาให้เวลาชมด้านบนแค่15นาทีนะคะเพราะว่ารวมรวมแล้วการขึ้น8นาทีการชมวิว15นาทีและลงมาอีก7นาทีเนี่ยก็รวมแล้วครึ่งชั่วโมงในของแต่ละกรุป๊ป And this is our St. Louis trip It's short but that's all I can get Everything is still in our memorable We have a good time enjoy food enjoy the coffee enjoy beer enjoy all our time together It's taken me a while to finishing this video but today hopefully I can make it Thank you for coming to our live Matt we have a good time we have a good memory together we will never forget you and we want you to know you're still in our heart forever. Thank you for joining our last trip together. Rest easy in heaven. Matthew Gregory Troy.